สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการเรียนออนไลน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูณัฐธิดาอยู่หรือเรียกว่าครูหญิงนะคะ ห่วงใยจากคุณครูนะคะ แนวทางป้องกันไวรัสโคโรนานะคะ 1. กินผักและผลไม้ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 4. หลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการไข้ ไอ มีน้ำมูก 5. สวมหน้ากากอนามัย 6แล้วก็อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ เปิดใจเรียนรู้ออนไลน์นะคะ เตรียมความพร้อมอย่างไรสำหรับนักเรียนนะคะ ให้ดูตารางการสอนล่วงหน้า 1 วัน แล้วก็ศึกษาเอกสารประกอบการเรียนสำหรับผู้ปกครองนะคะ ให้เตรียมอุปกรณ์และสถานที่เรียนให้พร้อมนะคะ ศึกษาทำความเข้าใจตารางสอนและแผนการเรียนค่ะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถติดต่อครูทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ได้นะคะ ค่ะ เรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ศึกษาผ่านช่องทางตามเว็บไซต์ที่ครูลิงก์ไว้นี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ระดับประถมศึกษานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ระดับประถมศึกษาปีที่ 2 หรือจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจาก DLTV ของป.2 นะคะ ช่องทางการติดต่อคุณครูนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยค่ะ ส่วน LINE นะคะ QR code นี้นะคะ Facebook ก็ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ ชีวิตพืช ชีวิตสัตว์ เรื่องการดำรงชีวิตของพืช จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ทดลองอธิบายน้ำ แสง อากาศ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช และการเจริญเติบโตของพืช ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องมารู้จักพืชกันก่อนนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิต พืชต้องการอาหาร เจริญเติบโต สืบพันธุ์ มีการตอบสนองได้เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์ ค่ะ พืชแต่ละชนิดก็มีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไป พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดิน เช่น มะพร้าว มะม่วง กุหลาบ ต้นพริกนะคะ นี่คือต้นพริก อันนี้คือต้นกุหลาบนะคะ พืชบางชนิดก็เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ เช่น บัว สาหร่าย ผักกระเฉด ผักบุ้ง เป็นต้น พืชบางชนิดเจริญเติบโตอยู่บนต้นไม้อื่นๆ เช่นกล้วยไม้และกาฝาก อันนี้คือภาพของ กล้วยไม้นะคะ กาฝาก คือพืช ที่อาศัยเกาะดูดและธาตุอาหารหรือสารอาหารที่สังเคราะห์แล้วจากพืชอื่นๆ ค่ะ ต่อไปอันนี้คือแผนภาพส่วนประกอบภายนอกของพืชนะคะ พืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีราก ลำต้น ใบ ผล ดอก โดยพืชที่เกิดใหม่นะคะ จะเจริญเติบโตมาจากเมล็ดที่อยู่ในผลนะคะ ค่ะ รากนะคะทำหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำและธาตุอาหาร ส่วนลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบ ส่วนใบทำหน้าที่สร้างอาหาร ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและช่วยในการขยายพันธุ์ ส่วนดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ วันนี้ กับวิทยาศาสตร์กับครูหญิง ติดตามเนื้อหาตอนต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ